วันวาเลนไทน์แล้วเต็งอยากได้อะไรไหม
ไม่อยากได้อะไรแต่ว่าอยากทำสีผมเพราะว่าผมเขาดำแล้ว
ไปทำไหมล่ะไปเดี๋ยวเขาพาไป
ไม่เอา วันวาเลนไทน์ติงก็ต้องทำให้ซีเขาอยากให้ติงทำให้
จริงเหรอ จะให้เขาทำให้เหรอ
นะ ทำไหม
ลองดูก็ได้เนาะ
ทำให้หน่อย
วันนี้แฟนก็จะทำสีผมให้เพื่อต้อนรับวันวาเลนไทน์นะคะ ตัวนี้เป็นสี 9.11 Silver Ash ของ L'Oreal นะคะ อุปกรณ์เขาให้มาครบเลยใช้ทั้งหมด 2 กล่องค่ะ จะรอดไหมไปดูกัน เริ่มจากการดูวิธีทำและทำตามขั้นตอนที่เขาให้มา
ติงต้องใส่ถุงมือ
ซึ่งไม่ยากเลยนะคะทุลักทุเลสุดๆ
เยอะเกิน
แล้วก็บีบลงไป อืมไหนลองจับอ่ะดิ
แล้วเรียนใส่เสื้อกันฝนตอนไหน ก็เสียบอันนี้เข้าไปเหรอ
อืม เอาที่มันออกไปนั่นแหละ
จริงเอาเสียบกลับเข้าไปก่อน
เอา
ปิด
หักปลายขวด
หักตรงนี้หรือเปล่า
บีบอีก
เดี๋ยวขอดูก่อนว่าออกได้ไหม
บีบจับอีกแนวหนึ่งสิ
อ๋อโอเคออกแล้ว
บีบแรงๆหน่อยมันจะได้ออก
คือขอ
อืม ว้าติงก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยละเอียดทุกเส้นเลย
เออเท่มาก
ตามด้วยสิ่งสำคัญคือแชมพูม่วงและก็มาร์กม่วงตัวนี้นะคะ และนี่ก็คือผลงานการทำสีผมของคุณโดนัทนะคะ สีผมสวยถูกใจกว่าที่คิดเอาไว้มากๆเลย ขั้นตอนไม่ยุ่งยากที่สำคัญเขามีบำรุงทุกขั้นตอนผมไม่แห้งเสียแอดชัวร์ไม่งอร้าน สามารถให้แฟนทำให้ได้ง่าย ๆ ที่บ้านได้เลยค่ะ